กลับมาพูดคุยกันต่อค่ะในรายการ Krobkrueng เรื่องสุขภาพในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ในช่วงนี้ค่ะเราจะนำเอาผลิตภัณฑ์พี่ตั้มแอบเห็นและอยากกินทุกตัวเลยชอบกินของฟรี
ครับ ใช่แล้ว ดูสิ
นะคะ
สีสันสวยงาม
วันนี้นำมาให้คุณผู้ชมค่ะ เพื่อที่ให้คุณผู้ชมดูนะคะ ว่าเอ๊ะจะช่วยเหลือคุณผู้ชมในเรื่องไหนได้บ้างค่ะ และวันนี้นะคะเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธ์นั่งอยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะน้องเป้ค่
น้องเป้สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
ับ
น้องเป้นั่งอยู่นี่พร้อมแล้วนะ
แน่นอน
พร้อมมากเลยนะว่าแบบวันนี้มีตัวใหม่แบบเขาเรียกว่า
เอี่ยมเอี่ยมเลยตัวเนี้ยครับ
ฮอตมากและอินเทรนด์มากตัวนี้จะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังค่ะ
ใช่ครับ
ไม่เสียเวลาเริ่มเลยน้อง
ค่ะ
เชิญเลยครับ
เป้
ทีนี้วันนี้เราจะพูดเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการดูแลสายตานะคะ
ครับผม
สุขภาพดวงตาของเรา
สุขภาพดวงตาของเรา
ครับ
ค่ะ
ปกติเราก็จะรู้จักกันว่า LCVIT Plus A เนี่ยคือสุดยอดผลิตภัณฑ์ที่เราควรจะทานและ
ครับ
นะคะ เนื่องจากมีลูทีนนะคะ มีซีแซนทีน
มีซีซันทีน
ครับ
แล้วก็มีวิตามิน A
ครับ
ที่ช่วยในการดูแลเรื่องของจอตา
อืม
นะคะ ดูแลเรื่องของ กระจกตา
ครับ
ค่ะ
ป้องกันการเกิดโรคต้อกระจกนะคะ
ใช่ครับ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นี่เด่นมากเพราะว่าในตลาดไม่มีคู่แข่งเลยนะพี่ตั้ม
ถูกต้องถูกต้อง
เราเป็นแบบ
ใช่ ครับ
number one เลยนะ
ใช่นะคะแล้วชาว
ใช่
ในท้องตลาดคนทั่วๆไปเนี่ยค่ะ ก็จะมักจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับดวงตา
ค่ะ ใช่
ครับ
นะคะ แต่ทีนี้ชาวกิฟฟารีนเรา
ค่ะ
รู้อยู่แล้วว่าดวงตาเป็นสิ่งสำคัญนะคะ
ครับ
แล้วก็มีการป้องกันหรือว่าดูแลสายตาได้ตั้งแต่ในวัยที่เขาเรียกได้ว่ายังไม่เกิดปัญหานะคะดูแลตั้งแต่ในวัยอย่างพวกเราเนี่ยแหละค่ะเนาะนะ
อืม ครับหนุ่มๆสาวๆเนี่ยนะครับวัยรุ่นวัยรุ่นครับ
ใช่ นะคะ อย่างวัยพี่ตั้ม
น้อง
ฮะ
น้องจะไปเอาคนนั้นมารวมอยู่กันในวัยพวกเรา
ฮะ ทำไมเหรอ
ก็
วัย
ไม่ถูก
อุตส่าห์
นี้แหละต้องการตัวนี้มากที่สุดเลยวัยนี้เลยวัยรุ่นเนี่ย
ต้อง
ใช่วัยรุ่น
คือไม่เขาบอกว่า ไม่มีปัญหาคือวัยน้องวัยพี่นี่คือมีปัญหาแล้วแน่นอนเนี่ยผมงอกเลยดูสิ
เอาเหรอ อ้าวรวมด้วยไม่ได้เหรอ ไฮไลท์ไม่เข้าใจเลยอ่ะ
ด้วยเทรนด์เนาะ
อ่ะ เนาะเอาต่อต่อ
โอเค นะคะไม่ว่าจะเป็น
จริงๆเลยเนี่ยอืม
วัยรุ่น
อืมครับ
ก็สามารถดูแลด้วย LCVIT Plus A ได้นะคะ
ครับ
เนื่องจากว่าเขาก็ต้องเดี๋ยวนี้สิ่งแกดเจิต
มันตลอดเวลา
แท็บเล็ตแท็บเล็ต
ต่างๆคอมพิวเตอร์ต่างๆนะคะ
ดูแท็บเล็ตมากกว่าส่องกระจกอีกอะเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่เพราะว่าส่องกระจกผ่านทางแท็บเล็ต
ใช่บางที
นะคะ
ค่ะ
คนขับรถยังดูเลยไม่รู้ขับยังไงเหมือนกัน
ตลอด หนูทำได้ดีมากเลย
นะคะ ค่ะไอ้เจ้ารังสีจากพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้
ครับ
ค่ะ
เนี่ยค่ะจะก่อให้เกิดการเสื่อมของพวกสายตาเนี่ยเร็วมาก
ครับผม
เร็วจนที่เราไม่คาดคิดเลยนะคะลองง่ายๆบางคนเนี่ยแอบคุมโปงเล่นไลน์
ค่ะ
ครับ
ยังมีใครในยุคนี้ต้องยังแอบคุมโปงเล่นไลน์อยู่เหรอ
เหรอ
<laughs> หนูอะ
เอาเหรอทำไมอ่ะ
ทำไมอะแม่ดุเหรอ
เปล่าก็แบบว่าเหมือนกับเดี๋ยวแม่ไปนอนกับแม่ไง
คุมโปงอ๋อครับ
เดี๋ยวแม่เขานอนไม่หลับ
อ๋อรบกวน
ไม่แกหันหลังให้แม่สิแล้วก็เล่นทำไมต้องคุมโปง
รบกวนรบกวน รบกวน
ก็ได้ก็ได้หันหลังอะหันหลังก็ต้องปิดไฟ
ด้วย สรุปหันไปแม่เล่นอยู่อีกฝั่ง
เออ
ใช่ถูก
นึง
ใช่ก็เล่นกับคุณแม่เลยคุยกันเออ
ใช่ก็เล่นคุยกันกับแม่เนี่ยแหละ
ไม่แต่อย่างน้องเป้คือบอกว่าก่อนนอนแปลว่าต้องปิดไฟ
ใช่
ใช
แล้วอีแสง่สว่างเนี่ยพี่ตั้ม
อืม โอ้ยอย่างนี้ยิ่งแย่นะสายตาน่ะ
ใช่นะคะแค่เป้ไม่ได้ทำทุกวันลองทำแค่วัน
ครับ ครับ
อย่ามามันทำทุกวันพี่ตั้ม
เดียว
อืมอืม
ดึกๆมาละ
อืม
เออส่งสติกเกอร์
นะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะคอยดูเดี๋ยวเข้าไปแซวคอยดู
<laughs> ทีนี้ ได้ทีนี้พอทำแค่วันเดียวเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่าสายตาเนี่ยการมองเห็นภาพโฟกัสของตาเนี่ยมันจะมีปัญหา
ครับ
มันจะเริ่มเห็นมีดวงดวงขาวๆอยู่
ใช่จริง
อื
นะคะซึ่งถ้าเราทำอย่างนี้ทุกครั้งโดยที่ไม่ดูแล
ม ครับ
มันก็จะเสื่อม สายตาเราก็จะเสื่อมแล้วก็จะเกิดอย่างเงี้ยถาวร
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเหล่านี้
ครับ ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็หันมาดูแลดวงตาด้วยผลิตภัณฑ์พวกนี้
ครับ ครับ
นะคะได้แก่
อืม
LCVit Plus A
ครับ
สารสกัดจากพวกเบอร์รี่ต่างๆก็ช่วย
อ่
ครับ
ได้
าค่ะ
อืม
นะคะ
ขออนุญาตเริ่มต้นที่ตัวไหนดีน้องเป้
สำคัญจริง
เอาที่ LCVit Plus A ละกัน
อ่า
ๆพูดถึงเยอะละครับผม
เนอะ นะคะ
ก็ต่อตัวนี้เลย
ตัวนี้เป็นตัวที่ดังมากๆ
ใช่ครับ
ใช่
นะคะวิธีการรับประทานก็คือสามารถบริโภคได้อย่างต่อเนื่องไม่มี
อืม
ครับ
อันตราย
ครับ
นะคะวันละ 1-2 เม็ด
อืม
อืม
แล้วแต่อาการ
ไม่มีข้อห้ามใดๆ
ค่ะ
ไม่มีข้อ
ไม่มีข้อห้าม
ทานเวลาไหน
ห้ามใดๆ
ใดๆ
ก็ได้ตาม
อืม
ใช่
สะดวกก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ก่อนหรือหลังอาหารก็ได้นะคะ
อืมครับ
คนที่ป่วยไปแล้ว
ครับ
มีอาการเป็นตับอักเสบตับเหนื่อยแล้วก็ยังทานตัวนี้ได้อยู่คนที่
ครับ ครับ
อ๋อ
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลก็ทานได้
ครับ
อ๋
อื
นะคะ
มทาน
อ
เนื่องจากเขาเป็น
ควบคู่กับยาอะไรก็เผื่อรักษาสุขภาพอยู่
ใช่
เพราะอะไรคะน้องเป้เขาเป็นสารสกัดมาจากอะไรเอ่ยทำไมคือเขาดูเหมือนแบบว่า
ก็ได้ ไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยอืม
ไม่มีข้อห้ามเลยใช้ได้กับทุกคน
ค่ะ อย่างตัววิตามิน A ก็เป็นวิตามินที่ร่างกาย
ค่ะ
ครับ
เราต้องการอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
นะคะอย่างตัวลูทีนและซีแซนทีนนะคะก็จะมีมากในพวก
รูทีนครับ
ผลไม้พวกผักที่มีสีเหลือง
อืม อ๋
ครับ
นะคะมันเป็นสาร
อ
อืม
กลุ่มของเบต้าแคโรทีนที่เรา
อืม
อืม
รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ
ใช่ใช่
ค่ะ
ซึ่งสารพวกนี้
ครับ
เราก็รับเข้ามาตามปกติจาก
อา
ครับ
ค่ะ
พืชผักแต่อาจจะรับได้ในปริมาณที่ไม่มากพอที่เขาจะมา
ครับ
อืม
เพียงพอต่อการดูแล
ดูแลอย่างเต็มที่
ค่ะ
สายตา
ครับ
คือพืชผักมันก็ดีพี่ตั้มแต่บางทีเราไม่แน่ใจว่าเราซื้อมาเนี่ยเขาเด็ดมากี่วันแล้ว
ใช่
แช่อยู่ในตู้เย็นมากี่วันแล้ว
อืม
ใช่
สารสำคัญบางอย่างที่เราควรจะได้100%เนี่ย
ใช่ ค่ะ
ครับ
มันก็อาจจะลดน้อยถอยลงไป
ใช่ใช่
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยเรียกว่า เน้น
ใช่ได้
ดูแลสายตาได้จริงๆ
ใช่ได้
ๆผัก
นะครับ
ในปริมาณที่พอเหมาะ
เผือกยังกินอยู่แต่ตัวนี้เสริมเข้าไป
ครับ
ค่ะ
เพื่อได้รับประโยชน์แบบเน้นๆเลย
ค่ะ
นะคะ
ในผู้ใหญ่เองนะคะคนที่ มีอาการของโรคต้อกระจกอยู่แล้ว
อืม
ครับ
นะคะก็สามารถรับประทานเจ้าตัวนี้เข้าไปได้นะคะ
ครับ
ค่ะ
อาจจะเพิ่มปริมาณขึ้นมาหน่อยเป็น2เม็ดนะคะมากสุดได้ถึง4เม็ดต่อวัน
ค่ะ อืม
อืม
นะคะ
ตัวนี้นี่แบบว่าจากรับประทานจริงนะพี่ตั้มคือโมได้เป็นคนที่ขับรถตอนกลางคืนน่ะ
ครับ
มองไม่เห็น
อืมเป็นยัง
อืม
เออ
ไงมันแบบเบลอๆไม่ค่อยชัดไม่ค่อยมั่นใจมันเถอะประมาณอย่างนั้น
มันไม่โฟกัส
ใช่
มันมองไม่เห็นพี่ตั้มคือตอนแรกโมเคยได้ยินโลกนี้นะแต่ว่า
อืม ครับ ครับ
อืม
ไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงแต่พอเจอกับตัวเองนี่รู้เลย
ครับ
มันหนึ่งมันไม่โฟกัส
ครับ
สองเราจะมองหาอะไรได้ลำบากมากเลย
อืม
อืม
มีปัญหาแล้วก็เป็นคนที่สายตาสั้นเยอะมากสั้น 650อย่างนี้
ครับ ครับ
อืม
อืม
กิน LCV Plus A เข้าไปเนี่ยขับรถก็คือไม่มีปัญหาเลยนะ
อื
ค่ะ
คือเรามองเห็นชัดขึ้น
ม ครับ
ค่ะ
เห็นว่าอันนี้เป็นรถอันนี้เป็นไฟอันนี้เป็นถังขยะ
อืม
อันนี้เป็นฟุตบาท
อืม
รู้ชัดเจนไม่งั้นเดี๋ยวเห็นถังขยะเป็นคนอะไรอย่างงี้เป็นต้น
เออ
โอเคโอเค
นะพี่ตั้มมันจะเห็นเป็นคนได้ยังไง
ไม่จะบอกเนี่ยโอเคแปลว่าอาการเหมือนกันอายุใกล้เคียงกันไง
ค่ะ
ไม่ใช่
ฮะ ก็นี่ไงมีเหมือนกัน
<laughs> เถียงเถียง
เถียง
ทาน
คอเป็นเอ็น
คอเป็น
เถียงทันที
เลยอ่ะ
เอ็น
เลยรับประทานเหมือน
<laughs> นะคะ
ตัวนี้ work จริง
กันครับจริง
ค่ะ
แบบแล้วก็ต่อเนื่องยาวนานเพราะว่าแบบมันเราเห็นผลแล้วเรารู้สึกว่า
จริง confirm confirm
คือดวงตาเนี่ยอย่างที่น้องเป้บอกว่าไม่ค่อยมีใครได้ค่อยไปสนใจเขาเพราะว่าเราชินไงพี่ตั้ม
ครับ ครับ
ค่ะ
เราลืมตามันง่ายไงนึกออกไหมเรา
ครับ
ค่ะ
เลยชินกับเขาแต่ถ้าวันหนึ่งตาบอดเนี่ย
อืม
เราจะรู้สึกเลยนะ
อืม อืม
แค่ไม่ต้องถึงตาบอดหรอกแค่การมองเห็นมันเปลี่ยนแปลง
สำคัญมากๆมองไม่ชัด
เนี่ยแค่มองไม่เห็นตอนกลางคืน
ไปอ่ะ
ชีวิต
อยากตาย
ใช่
ประจำวันลำบากขับรถลำบากอ่านหนังสือลำบากทำงานลำบากก็
นะ โอ้ลำบาก
ใช่ค่ะ
รู้สึกไม่ดีแล้วล่ะ
ใช่
ป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับ
นะคะ
ค่ะตัวนี้ work มาก
ที่ work มากๆจริงๆนะคะควรจะมีควรจะทานเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อีก2ผลิตภัณฑ์ก็คือกลุ่มของผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของพวกเบอร์รี่
ค่ะ
ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นกิฟเบอร์รี่
กิฟเบอรี่
นู่นเลยขวดด้านขวามือนะครับ
นะคะ มีบลูเบอร์รี่นะคะมี
ครับผม
แครนเบอร์รี่ที่อยู่ในรูปของน้ำสกัดที่เขาเรียกว่าเข้มข้น
คือมัน mix หลายๆเบอร์รี่รวมกันผสม
ครับ
ใช่
หลายๆเบอร์รี่รวมกันอย่างนี้ถูกไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะก็สามารถทานได้ทุกวันเติมเต็มสารต้านอนุมูลอิสระจากเบอร์รี่เข้าไป
ค่ะ
ครับ
นะคะอย่างที่เป้บอกว่าสารต้านอนุมูลอิสระมันมีอยู่ในหลายๆจุดใน
ครับ
ค่ะ
ร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ดวงตาที่หลอดเลือดหัวใจที่ผิวหนังนะคะแล้วแต่ว่าไอสารต้านอนุมูลอิสระที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาสามารถ
วิ่งไปที่ไหน
วิ่ง ใช่วิ่งตรงไปที่จุดไหนแล้วก็ต่อสู้กับอนุมูลอิสระที่
อืม
ตรงไหน
จุดไหนได้ดีกว่ากันนะคะอย่างที่เรามีแอสตาแซนทินออกมา
อืม ครับ
อืม
ครับ
อันนี้เขาวิ่งไปที่ผิวได้เก่ง
อ
อืม
นะคะเขาเลยไปืต่อต้านอนุมูลอิสระที่ผิว
ม
ครับ
นะคะพืชพันธุ์ในตระกูลเบอร์รี่เนี่ยเขาจะวิ่งไปที่ดวงตาได้เก่ง
อ
อ
มาก
ื
นะคะ
ื
ม
ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้วิ่งไปที่หลอดเลือดและหัวใจไม่ได้วิ่งไปที่ผิวนะคะ
ม
ครับ
เขาก็วิ่งไปก็ไปดูแลได้แต่เขาวิ่งไปที่ดวงตาเก่งสุด
ครับ ครับ
วิ่งไปที่อื่นก็ด้วยแต่
ใช
ครับ
วิ่งไป่ที่ดวงตาเร็วสุด
ใช่
ใช่นะคะเขาจึงป้องกันการเสื่อมของเขาเรียกว่าสายตา
ครับ
ค่ะ
เลนตาหรือว่าอนุมูลอิสระที่ทำให้ทำร้าย
ครับ
ตอนดวงตาเรา
ดวงตาเราเนี่ยได้ดีมากนะคะ
ก็ง่ายๆนะดูอย่างนี้ให้เดาก็คือทานรับประทานเป็นน้ำแช่ตู้
ครับ
ใช่
เหมือนน้ำผลไม้
เย็นทานเป็นเขาเรียกว่าเป็นช็อต
ใช่
เป็นแก้วไป
ครับ
หรือว่าจะเจือจางเอามา
ครับ
แล้วแต่เราแล้วแต่ความชอบเลย
ทานให้อร่อยก็ได้
แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ท่านนะ
นะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้นี่พอมันเป็นรู้สึกเหมือนเป็นน้ำผลไม้นี่เบาหวานทานได้ไหมคะน้องเป้
เบาหวานทานได้แต่ในปริมาณที่จำกัดคือ
อ
ครับ
ทานหมดขืวดไปเนี่ยน้ำตาลมันก็ขึ้นนะมันก็มี
ม
อืม
น้ำตาลจากผลไม้อยู่บ้าง
ครับ
เดี๋ยวนะคนที่ไม่ใช่เบาหวานก็ไม่ควรกินทีเดียวหมดขวดหรือเปล่า
อ่ะถูกต้องนะคะ
โอ้ตายละ
บางทีเผลอไปหรือเปล่าหรือว่ายังไงคือน้ำตาลที่ว่าเป็นน้ำตาลจากผลไม้ไม่ใช่น้ำตาลที่เติมเข้าไป
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเท่านั้นเอง
ทีนี้เวลาเราทานเนี่ยค่ะก็ทานสักประมาณ
อืม
30-50 ซีซี
ครับ
นะคะไม่เยอะ
ครับ
ค่ะ
ต่อวันนะแล้วเราก็ต้องควบคุมน้ำตาลในบริเวณ
ครับ
ในเรื่องอื่นด้วย
จัดการเรื่องอื่นด้วยนะคะ
ครับครับ
ค่ะ
ไม่ใช่แบบว่าทานตัวนี้เข้าไปแล้วเติมน้ำหวานลงไปอีกเติมน้ำตาลลงไปอีก
แล้วก็ยังจะกินองุ่นนะโอ้
ไม่จะ อืม
นะก็จะเยอะเกินไป
มันก็ไม่ถูกต้อง
นะคะ
ใช่ครับผม
นะคะ
ค่ะ
อ่ะอีกหนึ่งตัวค่ะตัวนี้นี่อยากให้พูดถึงเร็วๆเลยเพราะว่าแบบ
ด้านนี้เลย ไฮไลท์ไฮไลท์
ใช่
มัน in trend มากพี่ตั้มอยากบอกว่ามันเป็นสินค้าที่แบบโอ๊ยฮิต
ไฮไลท์ครับ
ใช่
ซูเปอร์ฮิตเลยแหละเป็นอินเทรนด์ของโลกเลยนะ
ปกติเราก็รู้จักเป็นพวกบลูเบอร์รี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ถ้าไม่รู้จักอาซาอิเบอร์รี่นี่ก็
ครับ
เรียกว่าไม่ in trend แล้วนะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
และจะบอกให้ว่าอาซาอิเบอรี่เนี่ยแบบ Giffarine มาเข้ามาก่อนใครเลยนะ
ครับ
ค่ะ
รับรองเลยว่าคนของ Giffarine นะคะที่สนใจในอาซาอิเบอรี่เนี่ย
ครับ
in trend ก่อนใครไม่เชยไม่ตกยุคแน่นอน
อืม
ค่ะ
ทั้งเท่ทั้งแข็งแรงอ่ะ
เออ ใช่
อื
ทั้งเท่ทั้งแข็งแรงนี่
มเนาะ
ค่ะเออ
นะคะ
อืม
ทีนี้เจ้าตัวอาซาอิเบอร์รี่ขอบอกไว้ก่อนว่าเขาไม่ใช่เบอร์รี่นะคะความจริงแล้วคือเบอร์รี่เราจะเห็นว่าเขาจะมีรสเปรี้ยว
ครับ ครับ ครับ
อ่า
แล้วก็จะเป็นเหมือน
เป็นสีสีอ่ะ
สีสีนะคะแล้วก็เป็นต้นของเขาจะเป็นเหมือนไม้เลื้อยแล้วก็มีผลออกมา
ใช่
อ่
ครับ
แต่เจ้าอาซาอิเบอร์รี่อะค่ะเป็นเหมือนต้นหมากต้นปาล์มอะค่ะ
า อ๋
อืมเป็นเหมือน
คือต้นจะสูงสูง
อ
ยืนต้นหน่อยแข็ง
ใหญ่
เหมือนปาล์มบ้านเราอ่ะ
แรงไม่ได้เลื้อยครับผม
ๆใช่แล้วก็จะมีเจ้าลูกของอาซาอิเบอร์รี่เนี่ยออกมาเป็นพวงเลยค่ะ
เออ อื
อื
และทีนี้รสชาติ
ม
ม
ของเขาจะไม่เหมือนเบอร์รี่นะ
อืม
ก็จะไม่เปรี้ยว
อืม
คุณหมอต้อยบอกว่ารสชาติเขาจะเหมือนดิน
เหรอแล้วทำไมเขาเรียกว่าเบอร์รี่เนี่ยมีที่มาไหม
คือเขามีความฝาดอยู่มั้ง
ค่ะ
ทำไมถึงเป็นเบอร์รี่มันมี
ใช่ไหม
คือเขามีคุณสมบัติเหมือนเบอร์รี่
ที่มา อ๋อ
อ๋
ค่ะ
คุณสมบัติเหมือน
แต่
อ
แต่ตัว character เขาอะไม่ใช่อืมเข้าใจ
รสชาติไม่เหมือนต้นกำเนิดเนี่ยไม่เหมือน
อืมเขามาจากไหนอะน้องเป้บ้านเราแถวบางพลัดไม่มีนะ
เข้าใจ เข้าใจ เหรอแถวบางกะปิมีไหมจะไปดูหน่อยอยาก
อาซาอิเบอร์รี่
ไม่มีเขาจำเพาะเจาะจงนะเขาเลือกที่หน่อย
ปลูกบ้าง เข้าเหรอ งั้นเชียวที่ไหนครับ
เออเขาเลือกที่นิดนึงเขามาจากไหนคะ
เขามาจากป่าอเมซอน
โอ้ยใกล้มากเลยลำบากเชียว
ใครวะมันเข้าไป
ป่า
โอ้โห
เจอ
อยากจะบอกแถวนั้นน่ะอุดมสมบูรณ์สุด
นี่อืมอืม เหรอ
ชัวร์ดิเพราะมันคนเข้าไปไม่ได้ไงต้องฝ่าอนาคอนด้าเข้าไป
ด้วยปิรันย่าปิรันย่าจระเข้ ไม่ไหวละ
ฝ่าจระเข้เข้าไปเอาไปเอาอีนางอาซาอิออกมาเนี่ย
ชัวร์ นะ
ๆนี่ก็มาจากป่าอเมซอน
เออ
<laughs> ไปอย่างง้นโอเค
ใช่อุดมสมบูรณ์ออกมาโหนออกมาพร้อมกับอาซาอิ
โอเค งั้นไม่ต้องเลยอย่างนี้ไปที่ศูนย์ Giffarine ดีกว่า
เออ
ค่ะทีนี้
นะคะ
อืมง่ายกว่า
ตัวนี้เขามาไกลมากแปลว่าเขาต้องแบบคือของยิ่งหายากยิ่งลำบากมันยิ่งดูมีค่าค่ะพี่ตั้ม
ครับ ถูกต้องใช่ใช่
ค่ะใช่
มันมีประโยชน์ยังไงน้องเป้
ครับ
เขามีประโยชน์ในการดูแลเรื่องของ แน่นอนมีคุณสมบัติเหมือนเบอร์รี่เป็น
อ่า
ครับ
สารต้านอนุมูลอิสระนะ
ครับ
ค่ะ
คะก็จะดูแลทั้งสายตาหลอดเลือดและก็หัวใจ
โอ
ครับ
นะคะ
้
อืม
ซึ่งมีตอนนี้งานวิจัยของเขาเริ่มออกมาเยอะมากแล้ว
อืม
ครับ
นะคะว่ามันสามารถดูแลได้หลายๆจุดในร่างกายนะคะ
ครับ
ค่ะ
สารสำคัญของเขาแน่นอนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระกลุ่มเดียวกับเบอร์รี่นะคะ
ครับ
อืม
แล้วก็ยังมีอื่นๆที่นอกเหนือจากเบอร์รี่มาอีก
ครับ
เออ
นะคะอย่างเช่นโปรตีน
อ๋อ
คาร์โบไฮเดรต
ครับ
ไขมันกรดไขมันจำเป็น
นี่แกปั่นเนื้อจระเข้ใส่ไปให้ฉันกินหรือเปล่าอยู่ดีมีโปรตีนได้ไง
<laughs> แบบไม่รู้ตัว
มันเป็นกรดอะมิโน
<laughs> อ๋
อ่
นะคะแล้วก็มัน
อ
า
เป็นกรดไขมัน
อ่
ครับ
นะคะซึ่งเรา
า
อืม
วิเคราะห์มาแล้วว่าไอ้เจ้ากรดไขมันและอะมิโนที่มีอยู่ในอา
ครับ
อาซาอิ
ซาอิเบอร์รี่เนี่ยมันจะช่วยให้เรารู้สึกว่าสดชื่นทันทีที่
ครับ
อืมอืม
ทาน
อื
พี่ตั้มแอบบอกว่าเรื่องจริงนะ
ม
อืม
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะนี่บางคุณผู้ชมอาจจะบอกว่านี่แกรู้ได้ยังไงของเพิ่งมาคือเวลาเราจัดเอ็กซ์โปกันพี่ตั้ม
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
น้องชิมตลอดเลย คือน้องชิมเอาอิ่มอ่ะ
คือจะมีทุกคนบอกพี่มดว่าช่วงเอ็กโปทำไมสวยจัง
<laughs> เนอะเปล่งปลั่งอะไรประมาณอย่างนั้นนะอ๋อ
อะไรเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กินเป็นลิตร
มีความลับมีความลับ
เขาให้ชิมหนูกินเป็นลิตรหนูพูดเลย
อ๋อ งั้นวันนี้ตาพี่แล้วล่ะอืม
วันนั้นอ่ะ ใช่พี่ตั้ม3ขวดคนละขวดนะคะ
เอาเหรอฮะโอเคเลยต้องแชร์กัน
ไปได้ยินพี่มดพูดกับอาจารย์เรบอกว่าเนี่ย
ครับ ครับ
ตายแล้วถ้าเกิดหมดเอ็กซ์โปแล้วผิวเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมเพราะไม่
เพราะ
<laughs>
มีของกินที่ของฟรีให้กิน
ว่าไม่มีอาซาอิให้ทาน
โอ้น่าทานน่าทานมากน่าทานมาก
เออแต่ว่าพี่ตั้มต้องขอบอกเลยค่ะว่าอย่างที่เมื่อกี้น้องเป้บอกไปว่าอาซาอิเบอร์รี่เนี่ยเขาเป็นพืชในตระกูลปาล์มรสชาติเขาไม่ค่อยอร่อยแต่เป็นที่น่าประหลาดใจมากพี่ตั้ม
ครับ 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 อืม
อาซาอิเบอร์รี่ของ Giffarine อร่อยมาก
อ๋อ
ค่ะ
เฮ้ยอร่อยจริงๆ
ครับ
เรามีความสามารถในการทำน้ำต่างๆให้อร่อยเป็นอย่างดี
แล้วมีความสามารถทำให้คนอ้วนได้ง่ายมากเพราะเราทำทุกอย่างอร่อยมาก
อืม <chuckles> เพราะมันอร่อยมาก
อันนี้ไม่อ้วนนะ อันนี้ความจริงแล้วเนี่ยอร่อยจากเบอร์รี่มิกซ์
อืม
อ๋
ที่เราใส่เข้าไ
เบอร์รี่มิกซ์
อ
ป
คือแล้วพี่ตั้มมดบอกเคล็ดลับเลยคุณผู้ชมคะแช่เย็นแบบเย็นๆยิ่งไป
อืม ครับ
อืม
แช่เหมือนแบบอยู่ในช่องฟรีซแต่อย่าให้มันแข็งเป๊กนะ
ครับ ครับครับ
ค่ะ
ให้มันเหมือนมีเกล็ดน้ำแข็ง
ใช
ครับ
เล็กๆอ่ะ
่
เป็นวุ้นๆเล็กๆนะประมาณอย่างนั้น
โอ้โห
อืม ค่ะ
อร่อยมาก
คือเห็นบอกคนที่ทานแล้วจะรู้สึกแบบสดชื่นเลยอ่ะ
สดชื่นจริงๆ
เหมือนดีท็อกซ์เลยอ่ะ
ใช
สดชื่นจริงๆ
นะทำงาน่มาเหนื่อยๆ fresh เลยอย่างนั้นเลย
ใช
นี่ยืน
ใช่ไหม
่ค่ะ
ยัน
อืม
เพราะว่าด้วยความจริงอ่ะตอนนี้เทรนด์ของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นแบบพวกน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
เขาก็จะใส่การเคลมอย่างเงี้ยไปเยอะมากแต่ก็ใส่ไปแค่นิดเดียวอ่ะ
ครับ อืม
ใส่ไปแค่แบบว่าอ่ะตัวนี้มี
ให้มีส่วนผสม
เบต้าแคโรทีน
ใส่วิญญาณเข้าไปให้พอพูด
ครับ
ใช่ตัวนี้มี
ถึงได้น่ะ
ครับ
วิตามินต่างๆ แต่ตัวนี้ใส่ไปแบบเข้มข้น
ครับ
ถ้าใครได้ลองชิมก็จะรู้สึกว่าเขามีความเข้มข้นของ
ครับ
น้ำเบอร์รี่อาซาอิเบอร์รี่เข้าไป
จริงๆพี่
ครับ
เยอะมาก
ตั้ม อันนี้ confirm คุณผู้ชมใครที่ไม่ได้ไปร่วมงานเอ็กซ์โปกับเราแล้วเคยชิมเนี่ยจะต้อง confirm ทุกคนนะ
ใช่
ว่ามันแบบคือเรารับประทานเรารู้สึกเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
ว่าหนึ่งสดชื่นเลยทันทีนะ
ครับ
ค่ะ
คือไอ้เรื่องดวงตรงดวงตาเนี่ยมันก็กินต่อเนื่องไป
อืม ตามมาครับ
เป็นตัวที่ช่วยเสริม
เป็น
แต่รู้สึกแรกนี่คือสดชื่น
ใช่
fresh ขึ้นมาเลย
รู้สึกแรกเลยคือ
ค่ะ
เฮ้ยอร่อย
อืม ครับ
ค่ะ
คือความรู้สึกแรกเซอร์ไพรส์เลยคือเฮ้ยอร่อยไหนใครบอกฉันว่าอาซาอิไม่อร่อย
ค่ะ
อืม
นึกออกป่ะอร่อยเย็น
อืม
อืม
สดชื่น
อืม
อ่า
แล้วอยากมากินอีกอ่ะ
ค่ะ
อืม
ทีนี้พอหลังจากความรู้สึกแรกในขวดแรกแล้วเรา
เออ
ครับ
ทานต่อไปเรื่อยๆนะคะ สิ่งที่เราจะสังเกตได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงในร่างกายก็คือ
ครับ
ค่ะ
ดวงตา
อืม
แน่นอนเรามีเบอร์รี่เข้าไปก็ช่วยในการเหมือนลดการสูเขาเรียกว่าอนุมูลอิสระมาทำลายดวงตา
ครับ ครับ
อืม
อันดับที่2ดีท็อกซ์ผิว
นี่ไง
อ๋อ
ผิวที่เคยหมองคล้ำหรือว่าดูหม่นหม่นดูหน้าหม่นหม่น
ครับ ครับ
นะคะเขา
โดนเหมือนผีอำอ่ะ
ครับ
อันนี้หนูดำจากชาติพันธุ์พี่
เหรอเอาเหรอเอาเหรอ พยายามจะจับสังเกตอยู่เอาจับสังเกตอยู่อ๋อ
ไม่ใช่เรื่องหม่น เป็นแบบพวกคอเคเชียนอ่ะ
อ๋อก็ช่วยนั่นเลยนะอ๋อชัดมากไปช่วยผิว
คอเคเชียน ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็จะรู้สึกว่า bright แล้วก็ดูสดใส
ครับ
เหมือนไปกวาดขยะ
ขึ้น
อืม
ออกไปจากผิวเราอ่ะ
<chuckles>
ใช่นะคะ
เอาชัดเจนครับ
ข้อที่ 3 เขาจะรู้สึกว่าการขับถ่ายของเขาโอเคขึ้น
อืม
เนื่องจากว่าเราไม่ได้ใส่แค่วิญญาณของอาซาอิลงไป เราใส่สารสำคัญที่เรียกได้ว่าเหมือนกับเป็นไฟเบอร์
ครับ ครับ
นะคะ เอามาหมดเลยนะคะ
อืม
กินเข้าไปก็จะรู้สึกว่าเป็นเหมือนมีกากของอาซาอิมาช่วยดูแลลำไส้
อื
เหมือนกากผล
เพิ่มเติม
ม
ไม้ว่าง่ายๆ
ครับโอ้ยได้หลายอย่างมาก
ค่ะ
โอ้ยตัวนี้ work มากคุณผู้ชมใครไม่ลองจะบอกว่าจะเสียใจและจะหาว่าไม่เตือนอย่ามาพูดกันทีหลังนะ
นั่นสิอืมสมกับที่เรียกว่า
โอ้
superfood ใครบอกว่ารับประทานไปแล้วต้องบอกโอเคทั้งเท่ทั้งแข็งแรงทั้งผิว
ใช่
เอาอย่างนี้พี่ตั้มมันไม่ได้หากินง่ายเป็นผลไม้จากป่าอเมซอนไม่ใช่เงาะโรงเรียนนึกออกไหมคือมันก็ต้องมีคุณค่ามากกว่าอยู่แล้ว
สวย โอ้โหครับ ครับ อืม ใช่ไหมใช่ไงอืม
ค่ะ
นะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมได้รับรู้นะคะข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ค่ะที่จะช่วยดูแลสุขภาพดวงตายังไงก็เลือกตามใจชอบได้เลยทุกตัวเจ๋งหมดเลย
ครับ ครับ
นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับน้องเป้ครับครับ และท่านผู้ชมครับเข้ามาติดตามชมนะครับข้อมูลข่าวสารดีๆของรายการเรานะครับทางเว็บไซต์ครับที่ giffarinechannel.com ครับ
หรือต้องการตามเข้าไปคลิกไลค์เป็นแฟนกันก็ได้ค่ะ ตามรายละเอียด Facebook ที่ขึ้นด้านล่างหน้าจอนะคะสำหรับวันนี้เราทั้ง3คนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ